สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสุดยอดวัตถุมงคล ที่เข้มขลังตั้งแต่ยังเป็นมวลสารนะครับเข้มขลังตั้งแต่ยังเป็นมวลสารเป็นตำนานสายพรายแห่งแดนอีสานใต้ นี่ก็คือพระขุนแผนพรายห้าสิบเก้าตนครับ พระขุนแผนพรายห้าสิบเก้าตนของหลวงพ่อสมหมายขันติโกแห่งวัดคำโพ อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ สาเหตุที่ทำไมถึงได้กล่าวว่าเป็นพระขุนแผนพรายห้าสิบเก้าตนนั้น ทางผู้สร้างนะครับทางผู้สร้างได้ไปขอไปขอมวลสาร จากท่านผอ.วิชัยนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามสกุลท่านนะครับซึ่งท่านผอ.วิชัยนี้ท่านเป็นหลานแท้ๆ ของอาจารย์เปล่งบุญยืน นะครับย้ำนะครับมีภาพด้วยนะแต่ว่าเป็นภาพของกระดืบไม่กล้าเอามา <laughs> กลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> แล้วมีภาพที่ที่เขาไปเอามวลสารมาหาดูได้ในกลุ่มทาง Facebook นะครับขออนุญาตเอ่ยกลุ่มเนาะนะครับกลุ่มหลวงพ่อสมหมายมีภาพชัดเจนที่ไปเอามวลสารมานะครับและท่านผอ.วิชัยยังเป็นโยมอุปถากของหลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ หลวงปู่ธรรมรังสีท่านก็เป็นพระที่เข้มขลังนะเป็นพระสายอาคาเขมรเลยนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ทางประเทศข้างๆนี่แหละประเทศกัมพูชาก็ให้ความเคารพนับถือนะครับถึงขั้นเป็นเชื้อพระวงศ์เลยสมัยก่อนก็มีภาพถ่ายคู่กันนะครับหลวงปู่ธรรมรังสี พระชุดนี้ได้รับมวลสารเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์สำรองและอาจารย์สวิมุตติยาซึ่งเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนเช่นเดียวกัน และได้นำมาสร้างนะครับเป็นพระขุนแผนพรายห้าสิบเก้าตนของหลวงพ่อสมหมายในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ อันนี้เช่ามาจากผู้ที่เก็บสะสมนะ เขาเก็บสะสมดีมากไม่แกะซีลเลยนะ <laughs> กว่าจะไปขอเช่ามาได้นะเดี๋ยวจะมาแกะ พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับยังไม่แกะทั้งสองกล่องเลยนะนะครับได้มานะครับท่านบอกว่าแอบรักมากนะไม่แกะซองเลย <laughs> บูชาเอาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> อธิษฐานผ่านกล่องเลยนะเจ้าของเดิมว่าอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยมีความเข้มขลังนะนะครับเอาละเราจะมาแกะพร้อมๆกันนะครับนี่ก็ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ นี่เดิมๆเลยนะ รับประกันมวลสารว่าเป็นมวลสารพรายห้าสิบเก้าตนของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนแท้ๆนะครับได้รับมาจาก หลานของท่านนะท่านผอ.วิชัยนะของแท้เลยนะนะครับนี่แกะสดๆเลยนะ นี่ครับ เราจะมาแกะพร้อมกันนะครับนี่นะเป็นครั้งแรกของกล่องนี้ตั้งแต่สร้างเลยนะอ่าเจ้าของเดิมบอกบูชาผ่านกล่องเลยไม่เปิดกล่องนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆเอาละครับ นี่ครับ นี่คือตั้งแต่ อ่าสร้างเลยนะครับดูครับเป็นเนื้อสีดำนะครับเนื้อสีดำเป็นพิมพ์เดียวกันนะโอ้ยขนลุกนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันกับของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนที่ท่านสร้างพระขุนแผนในลาวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหรือเปล่านะถ้าจำพศผิดขออภัยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ อืมกล้องไม่ชัดเลยนะครับทีนี้กล้องรัวเลยนะครับ โอ้ขึ้นเป็น นี่ฮะนี่นี่เป็นแบบนี้เลยนะนี่คือผสมผงพรายห้าสิบเก้าตนของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนที่ได้รับมาจากลูกศิษย์ของท่านคือหลานแท้ๆจากผอ.วิชัยนะครับ และมวลสารจากท่านอาจารย์สำรองนะครับอาจารย์สอวิมุตติยา นะครับฆราวาสผู้เป็นศิษย์เอกเลยก็ว่าได้ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อสมหมายขันติโกวัดคำโพนะหลวงพ่อสมหมายก็เข้มขลังนะสร้างสายพรายอ่า ถือว่าเข้มขลังอยู่แล้วนะนะครับเนาะมาดูด้านหลังพร้อมๆกันเลยนะครับนะอันนี้เพิ่งแกะกล่องจริงๆนะตั้งแต่สร้างเลยนะครับนี่นี่นี่ครับนี่ มาครับมาดูพร้อมๆกัน นี่ครับ โอ้เนื้อนะครับนี่นี่คือเนื้อดำเลยนะ เลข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 สามเก้าหกครับมีโค้ดด้วยนะนี่มีโค้ดด้วยนะครับ เลขสามเก้าหกครับ นี่จะมีคำว่าอเปล่งคือมวลสารของอาจารย์เปล่งบุญยืนที่ได้รับตกทอดมาจริงๆนะครับ สวยงามมากนะ อยากจะเอาภาพมาประกอบจริงๆเลยนะนะครับแต่ว่า <laughs> เป็นภาพของคนอื่นนะต้องทักไปขออนุญาตก่อนนะ แต่ว่าหาดูได้ในกลุ่มพระได้ได้หาได้หาได้แน่นอนนะครับเขาโพสต์เป็นสาธารณะอยู่นะครับนี่ครับนี่คือเป็นพิมพ์พระของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนเลยนะทำล้อพิมพ์นั้นเลยนะครับนี่และปลุกเสกนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อสมหมายนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่สวยงามมากเลยนะเดิมๆเลยนะนี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับนี่ เนี่ยเพิ่งแกะเลยสดๆเลยนะครับนี่คือพระขุนแผนพรายห้าสิบเก้าตนเนื้อดำนะของหลวงพ่อสมหมายผมเชื่อว่ามีความเข้มขลังนะครับผมเชื่อว่ามีความเข้มขลังนะ ดีตั้งแต่ยังไม่ได้ ปั๊มเป็นพระนะครับดีตั้งแต่ยังเป็นมวลสารนะครับเจตนาดีด้วยนะผมพูดตรงๆนะครับคือเจตนาของทางผู้สร้างเนี่ยต้องการที่จะสร้างกองทุนดูแลธาตุขันธ์ของหลวงพ่อสมหมายวัดคำโพซึ่งท่านก็ชราภาพนะต้องไปเข้าโรงพยาบาลก็ ต้องการทุนทรัพย์ปัจจัยแล้วก็ ทางลูกศิษย์เนี่ยก็เลยได้ไปขอมวลสารจากทางท่านผอ.วิชัยนะท่านก็เห็นพ้องว่าเป็นงานบุญจริงๆเป็นงานบุญจริงๆเป็นงานที่จะต่ออายุของพระอริยสงฆ์อริยเจ้าก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลให้ทั้งพรายทั้งห้าสิบเก้าตนแล้วก็เป็นบุญกุศลของขออนุญาตนะครับเป็นบุญของอาจารย์เปล่งบุญยืนด้วยที่ได้ร่วมบุญครั้งนี้และทุกคนทุกท่านที่ได้ สั่งจองพระในตอนนู้นนะครับในตอนพระที่ออกมานะครับ ก็ถือว่าได้ตั้งกองทุนเลยนะครับให้หลวงหลวงพ่อสมหมายนะครับ นี่ สวยงามนะ ถ้าส่องข้างนอกจะสวยนะอันนี้ถ้าพระสีดำแล้วส่องผ่านไฟผมแล้วไม่ค่อยชัดนะครับ สวยงามมากนะเล่นหากันไม่ธรรมดานะครับ นี่ สวยงามมาก ขึ้นเป็นคราบเลยนะ อันนี้ขึ้นเป็นคราบแบบธรรมชาติเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ได้พระมานี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย เพิ่งแกะให้ชมสดๆนะ แกะองค์เดียวอีกองค์ไม่แกะดีกว่า เดี๋ยวอีกองค์รอคลิปหน้าเนาะ อีกองค์รอคลิปหน้านะครับ อีกองค์รอคลิปหน้านะครับ นี่ฮะ โอ้สุดยอดสายพรายนะ ผมพูดตรงๆเลยนะ สุดยอดสายพรายครับ นี่ทำล้อพิมพ์ของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนด้วยนะครับ โอ้สวยงามพูดยังขนลุกเลยนะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าอ่ามีโอกาสได้มาใหม่ หรือพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอีกองค์หนึ่งมาแกะให้ชมกันนะครับ นี่ฮะ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ